ดีครับสวัสดีครับผมนักท่องเที่ยวมาแล้วนะอ่ะมาอยู่ในร่มกันหน่อยลูก นี่แม่หมนานี่ติดผู้พิงมากเลยนะ ผู้พิง คุณแม่มาอยู่ด้วยนะครับ ผู้พิงดีใจไหมครับ ดีใจไหมลูก ดีใจไหมหมนามาอยู่ด้วยนะ อ๋อจ้ะจ้ะไป ไปไปรับแขกหน่อยไป ผู้พิงบอก ผมอิ่มแล้วครับ ดูคุณแม่เขาคึกคักเลย ไปลูกไปรับแขกก่อนผู้พิงหิวแล้วครับ ขอกินหน่อยลูก ขอกินหน่อยครับ ขอกินหน่อย จ้าก่อนลูก ขอกินได้ยัง จ้า จ้า ขอกินหน่อยจ้า โอ้โห ขอกิน โอเค ก็ไหลก็ไหลเกตาช่าง โอเค ไปเอากล้วยนะครับผม อ่ะ เกตาช่าง เกตาช่าง ฮัลโหล ฮัลโหล เจ้าลูก ถอยหาว เอาดิหาว
强。
โอ้แกะเปลือก แกะเปลือก เอาไม่เอา อิ่ม ผมอิ่มครับ ผมอยากเล่นกับแม่เขา แม่ลูกชายเรานี่ เอาใจยากเหลือเกิน โอเค เกตาช่าง เกตาช่าง พิง มาเลยลูก โอ้ แกะเปลือก อ่ะ แกะเปลือก พิงจะโบนะ เขาให้กล้วยนี่ อะไรก็ไม่เอา ทีอย่างนี้จะมีกล้วยให้อ้อยก็ไม่เอา ถอยเอาไปไหนลูก อยู่นิ่ง แกะเปลือกอยู่ แกะเปลือกอยู่ ผมอยู่ที่กว้างๆ ผมจะเที่ยวเล่กินนะครับ ผมจะไม่อยู่กับที่นะครับ ดู ดู โอเค ก็ไหลก็ไหลเกตาช่าง เสียงเจ้า เสียงเจ้า จะไปดมฉี่อะไรลูก เกตาช่างมา อิ่มนี่อย่างเนี่ย ดูเขายัดใส่งวงเลยนะ เอา เอา ยังไงนะลูกชายเราเนี่ย เที่ยวเยอะนะครับ วันนี้ โอ้โห ดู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  <laughs> หาเออล่ะ หาเออล่ะหาเออก็คือเขาอิ่มนะครับเขาอิ่มแล้ว โอเคนะครับ ลูกชายเราอิ่ม สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศนะครับ ที่ฮักช้างของเรานะครับนักเที่ยวเยอะนะครับ ประมาณ 40-50 นะครับ ท่านนะครับ ส่วนมากเป็นคนจีนนะ จีนเยอะเต้นนะสูง เต้นสูงอ้าว dancing dancing สูง <laughs> อ้าวชิงชิงมาชิงชิง ชิงชิง เออ อ่ะกอดหน่อยลูกกอด ชิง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  จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย บนบนสูงบนสูงบนสูง โอเค โอ้โห ชิงชิงมา บนบนบนสูงบนสูงสูงบนยกขาขึ้น สูง บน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  <laughs> จะเต้นอย่างเดียว อ้าว dancing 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 <laughs> จริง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 วะ จริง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 จุ๊บ เต้นสูงเต้นสูง dancing สูง มาตาไหน เอาเลย ครอบครัวถ่ายรูปครอบครัวหน่อย บอลสูงบอลสูงพิงบอล บอลนะ สูง โอเค
哎，那个变自助餐的
โอเคฮะ
那是谁的？
เที่ยวเยอะนะครับวันนี้
哎，那是谁的？那你们的吗？
โอ้เยอะมากเลยนะครับ เอาพี่เอาถ่ายรูปเลยกอดดิพี่กอด โอ้โหดาราเราโดนลุมนะฮะ อย่างเยอะนะครับชิงชิงวะชิงชิงจุ๊บจุ๊บ ชิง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 不要怕不要怕เบาๆพี่เบาๆจุ๊บ不要怕不要怕ชิงชิง不要怕โอเคจุ๊บดิบนจุ๊บจุ๊บ เพ่เพ่มาจุ๊บจุ๊บชิงชิง不要怕不要เต้นสูงเต้นนะสูง
在用力。
โอเคดารา ซุปเปอร์สตาร์ แม่แตงนะครับผม
นี่ตัวเดียวนะ
จริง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 
想亲他。
เต้นนะเต้นยกขาเลยเต้นนะสูงเต้น dancing dancing อ้าว dancing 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 บอลสูง อ้าวสูง bye bye กุ้ง บอลสูงกุ้ง bye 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 สูงสูงลูกถ่ายครอบครัวหน่อยบอลสูง
那姐姐拍不到。
ยกขาขึ้นสูง
来哦，
บอลสูง
2、3，
เออ
来再一张哦。
กอดหน่อยลูกกอดหน่อยลูกกอด ชิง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  โอเคนะครับดู เชียงเจ้าเชียงเจ้าโอเค กล้วยไหนกล้วยไหน โอ้ไม่กิน อิ่มอิ่มมั้งเนี่ย แกะเปลือกแกะเปลือกอยู่ โอ้โหแกะเปลือกนะครับแกะเปลือก
我们食物给他
ชิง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 
要给大象洗澡的准备一下。
bye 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 พิง bye bye สูง
洗澡去。
bye bye ก่อน bye bye เต้นหน่อยสูง สูงเอ้าเอ้า
好开心。
เอ้า เอ้าเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยสูง bye bye สูง bye bye ก่อนลูก bye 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 FC นะ bye bye สูง bye bye นะครับ bye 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 โอเคครับ